สวัสดีครับกลับพบกับ Catch5 ครับ เวลาดีๆ1ทุ่มตรงนะครับที่เราจะกลับมาเจอกัน วันนี้ผมก๊อฟทีแมนครับ จะไม่นำ 5 โปรแกรมฟรีใน Microsoft Store นะครับที่น่าใช้งานบน Windows 11 ครับสำหรับคนที่ใช้งาน Windows 11 อยู่นะครับและต้องการติดตั้งโปรแกรมนะครับก็หนึ่งในช่องทางการติดตั้งโปรแกรมนะครับก็คือ Microsoft Store นะครับที่สามารถเข้าไปติดตั้งโปรแกรมดาวน์โหลดโปรแกรมมาได้ครับและมีทั้งฟรีและเสียเงินนะครับวันนี้พี่ก๊อฟจะไม่นำ 5 โปรแกรมฟรีๆนะครับที่สามารถติดตั้งผ่าน Microsoft Store ที่แน่นอนครับถ้าเกิดเราติดตั้งผ่าน Microsoft Store เนี่ยเราจะมีความมั่นใจว่าโปรแกรมต่างๆเนี่ยจะมีความปลอดภัยพอสมควรแล้วนะครับเพราะ Microsoft เองเนี่ยเป็นคนคัดกรองมาให้เราแล้วว่าเฮ้ยโปรแกรมพวกนี้นะครับมีความน่าเชื่อถือในการใช้งานนะครับเอาละเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่า 5 โปรแกรมที่น่าใช้งานฟรีๆนั้นมีอะไรกันบ้างไปชมกันเลยครับเดี๋ยวเรามาดู 5 โปรแกรมฟรีๆนะครับที่สามารถติดตั้งผ่าน Microsoft Store ได้นะครับซึ่งอยากให้ติดตั้งผ่าน Microsoft Store เพราะความปลอดภัยด้วยนะครับก่อนอื่นต้องบอกว่าเราติดตั้งผ่านโปรแกรมผ่าน Microsoft Store ได้เนี่ยเราต้องล็อกอิน Account Microsoft ก่อนนะครับก็คือเรานั้นล็อกอินเรียบร้อยแล้วนะครับก็คือดูที่ Account ของเราดูที่รูปโปรไฟล์เราเลยล็อกอินหรือยังนะครับถ้ายังไม่ล็อกอินให้ sign in เข้าไปก่อนนะครับพอเราล็อกอินเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็สามารถโหลดโปรแกรมต่างๆผ่าน Microsoft Store ได้นะครับก็โปรแกรมแรกครับที่พี่ก๊อฟอยากแนะนำก็คือ Line นะครับเป็นโปรแกรมที่ติดต่อสื่อสารของคนไทยที่ใช้งานเยอะมากนะปัจจุบันนะครับ Line เนี่ยถ้าเกิดเราติดตั้งผ่าน Microsoft Store เนี่ยเรามั่นใจได้ว่า 1 เป็นเวอร์ชันล่าสุด 2 ก็คือความปลอดภัยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราไป search หานะครับจากตัว Search Engine นะครับบางทีเราไป search หากลายเป็นว่าเราไปติดตั้ง Line เหมือนกันครับแอปพลิเคชัน Line อาจจะเป็นเวอร์ชันเก่า 2 ก็คืออาจจะแฝง malware มาด้วยเพราะถ้าเกิดเราไม่ติดตั้งผ่านผู้ให้บริการโดยตรง อย่างเช่น Line เนี่ยอาจจะมีคนเนี่ยเอา Line เข้ามาแต่เป็นการ mix นะครับแอบแฝง malware มาด้วยนะครับอันนี้ต้องระวังเหมือนกันนะครับพี่ก๊อฟเลยอยากแนะนำแอปแรกนะครับโปรแกรมแรกเลยนะครับก็คือ Line นะครับสามารถกดเข้ามาใน Line ปุ๊บนะครับกดติดตั้งได้เลย install ได้เลย อันนี้พี่ก๊อฟติดตั้งอยู่แล้วแล้วก็กด Open ได้เลยนะครับอันนี้ก็คือแอปแรกครับ Line โปรแกรมที่ 2 ครับที่พี่ก๊อฟอยากแนะนำก็คือ Acrobat Reader นะครับของ Adobe นะครับตัวนี้นะครับเราสามารถพิมพ์ค้นหานะครับแล้วก็สามารถพิมพ์ค้นหาตัว Adobe Reader มานะครับเราก็จะเจอเลยครับว่าตัวนี้นะครับเราสามารถกด install ติดตั้งเลย ซึ่งอันนี้เป็นเวอร์ชันนะครับที่เราสามารถใช้งานฟรีนะครับตัว Acrobat Reader นะครับตัวนี้นะครับ DC เนี่ยเราสามารถไปโหลดมาเพื่อติดตั้งอ่านตัวไฟล์ PDF ได้ง่ายนะครับทำไมพี่ก๊อฟอยากให้ติดตั้งในส่วนของ Microsoft Store เหมือนกัน ก็เพราะว่ามันก็เรื่องของความปลอดภัยเหมือนกันนะครับแล้วเวอร์ชันที่เราสามารถใช้งานเนี่ยเป็นเวอร์ชันฟรีก็คือตัว DC ไม่สับสน เพราะบางคนเนี่ยไปติดตั้งเวอร์ชัน Pro อ้าวมาสักพักก็ try out version ก็คือใช้งานได้ 30 วันก็จะหงุดหงิดไปนะครับสามารถตัวนี้นะครับกดมานะครับค้นหาได้เลยนะครับพิมพ์ค้นหาก็ได้นะครับเนี่ย Acrobat นะครับ Reader นะครับพิมพ์อย่างนี้ก็ได้นะครับก็จะเจอเลยนะครับเนี่ยฮะกำลังติดตั้งอยู่นะครับ อันนี้เป็นแอปที่ 2 หรือโปรแกรมที่ 2 นะครับที่อยากแนะนำก็คือ Acrobat Reader นะครับผ่านไป 2 โปรแกรมแล้ว โปรแกรมที่ 3 ครับก็คือ VLC ครับ VLC เนี่ยเป็นโปรแกรมที่เอาไว้สำหรับดูภาพยนตร์นะครับ VLC นะครับ VLC ตัวนี้พี่ก๊อฟอยากติดตั้งแนะนำติดตั้งใน Microsoft Store เลย เพราะว่าเนื่องจากถ้าเกิดเราพูดตรงๆว่ามันจะมีข่าวล่าสุดมาว่ามีการติดตั้งตัว VLC นะครับผ่านเว็บไซต์บางอันเนี่ยจะมีเรื่องของแฝงมัลแวร์มาด้วยนะครับเราติดตั้งผ่านเจ้าตัวเขาเรียกว่า Windows ในส่วนของ Microsoft Store ได้นะครับ มันจะเรื่องของความปลอดภัยนะครับ ก็พิมพ์ VLC มาปุ๊บจะเจอตรงนี้นะครับ ก็หาด้วยครับ VLC Media Player เห็นไหมครับ ตัวนี้ก็คือ Photo Video เห็นไหมครับ แล้วก็กด Install ติดตั้งไปเลยนะครับ อันนี้ก็คือเราสามารถติดตั้งได้เลยนะครับ อ่านให้ดีก่อนนะ มันมี VLC ปลอมด้วยนะ บางทีแบบมันก็คือคล้ายๆ VLC รูปสามเหลี่ยมเหมือนกันนะครับ ดูให้ดีก่อนพิมพ์ VLC แล้วก็ดูด้วยนะครับ เนี่ยฮะติดตั้งเรียบร้อยนะครับ พอเราติดตั้งเรียบร้อยเนี่ยนะครับ มันก็จะบอกเลยครับ โปรแกรมตัวนี้นะครับ สามารถดูในส่วนของตัววิดีโอก็ได้ photo ก็ได้นะครับเนี่ยฮะ มาต่อที่โปรแกรมที่ 4 ครับ ก็คือเป็นโปรแกรมที่ใช้งานตกแต่งรูปภาพนะครับ ที่พี่ก๊อฟอยากแนะนำว่ามันใช้งานได้ฟรีนะครับ ก็กดพิมพ์ค้นหานะครับ Photoscape ครับ พี่ก๊อฟอยากแนะนำก่อนนะ Photo นะครับ พิมพ์ Photo ก่อนแล้วก็จะปรากฏคำว่า Scape เห็นไหมครับเนี่ยฮะ Scape X นะครับ Photoscape X นะครับ ถ้าเกิดใครพิมพ์ไม่เจอก็คือพิมพ์ต่อเลยนะครับ Photoscape X นะครับ ตัวนี้นะครับก็เป็นโปรแกรมฟรีนะครับ สามารถใช้งานได้เลยนะครับ ก็กดเข้าไปเลยครับ ติดตั้งนะครับ กดเข้าไปแล้วก็ติดตั้งนะครับ กด install ติดตั้งก็ติดตั้งแล้วนะครับ กด Open เปิดขึ้นมา เป็นโปรแกรมตกแต่งรูปภาพนะครับ เราสามารถตกแต่งรูปภาพอย่างเช่นเอาไฟล์รูปภาพมานะครับ มาวางไว้นะครับนี่นะครับ ก็จะมีเครื่องมือต่างๆนะครับ ในการ ทำเฉดสีนะครับ color ต่างๆเนี่ยสามารถใช้งานได้นะครับ อันนี้ก็คือเป็นหนึ่งในโปรแกรม ที่อยากแนะนำว่ามันใช้งานได้ฟรีนะครับ ลองเอาไปใช้งานกันดู มาต่อที่โปรแกรมตัวที่ 5 โปรแกรมตัวสุดท้ายครับ ที่พี่ก๊อฟอยากแนะนำมันชื่อว่า Share It ครับ ก็พิมพ์คำว่านี่แหละค้นหานะครับ พิมพ์คำว่า share นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า dot นะครับ แล้วก็ it นะครับ จะเจอไอคอนนี้ฮะนะครับ Share It นะครับ ซึ่งอันนี้อยู่ในตัวของ Microsoft Store ฟรีนะ ดาวน์โหลดได้เลยติดตั้งได้เลย โปรแกรมตัวนี้มีข้อดีก็คือสามารถส่งข้อมูลนะครับ ผ่านระบบ Wi-Fi ให้กับอุปกรณ์ไม่ว่าจะเป็นโน้ตบุ๊กนะครับ PC แล้วก็ตัวในส่วนของตัวสมาร์ทโฟน สมมุติว่าโน้ตบุ๊กจะส่งไปที่ PC ขออยู่ network วงเดียวกัน สามารถส่งแบบไร้สายไปได้เลยนะครับ หรือส่งผ่านเจ้าตัวโน้ตบุ๊กไปที่สมาร์ทโฟน iPhone ได้นะครับ Android ได้นะครับ อันนี้ก็ทำได้เหมือนกันนะครับ ข้อดีก็คือโดยส่วนตัวพี่ก๊อฟใช้งานผ่าน iPhone เนี่ยประจำก็คือแทนที่พี่ก๊อฟต้องต่อ iTunes ส่งเสียบสายนะครับ พี่ก๊อฟสามารถแชร์โดยการใช้ Wi-Fi วงเดียวกัน แล้วก็เปิดตัว Share It บน iPhone แล้วก็ส่งข้อมูลมานี่นะครับก็สามารถใช้งานได้แล้วนะครับ นี่คือ 5 โปรแกรมที่เราสามารถใช้งานได้ฟรีนะครับเน้นย้ำว่าฟรีผ่านการติดตั้ง Microsoft Store นะครับ ก็คือติดตั้งผ่าน Microsoft Store ได้ง่ายๆแบบนี้เลยครับ และนี่ก็เป็นเทคนิคดีๆนะครับที่มาฝากกันในวันนี้นะครับถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ครับก่อนจะจากกันไปครับอยากให้กำลังใจเราครับช่วยกดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆและพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับ Catch5 ครับ